เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง OHMMy กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ตามที่หลายๆคนขอกันมานะครับมีทุกคลิปผมบอกเลยคอนเทนต์เนี้ยมีแบบพี่โอมครับ ผมหน่อยได้ไหมพี่โอมครับผมขอคอนเทนต์นี้หน่อยได้ไหมโอ้โหขอกันทุกคลิปเลยครับจนแบบมันทนไม่ไหวไงมันก็เลยต้องมาทำให้นะครับนั่นก็คือการปักธงแล้วไปแอบนะครับชอบกันมากนะครับแบบเออคอนเทนต์เนี้ยชอบกันจังผมไปดูช่องนู้นช่องนี้ก็อยากให้พี่ทำก็ได้ครับแต่ถ้าช่อง OHMMy ทำแล้วธงเดียวมันธรรมดาเกินไปครับช่องผมมันแบบรวมปักธงไงสี่ธงทั้งนั้นน่ะแต่ละคลิปอะก็เลยแบบเออปักธงแล้วไปแอบสี่คนครับทุกคนคิดยังไงปักธงสี่ธงเลยนะครับแล้วไปแอบแบบมีใครเคยทำแบบนี้ไหมอะครับทุกคนปักธงแล้วไปแอบสี่คนอะทุกคนคือแบบผมยังไม่เคยเห็นเลยนะเออช่องผมเป็นช่องแรกปะช่องผมว่าช่องแรกนะเออผมกล้าพูดเลยว่าน่าจะเป็นช่องแรกๆนะครับของประเทศไทยนะเอาละครับแค่คิดก็สนุกละปักธงสี่ธงแล้วไปแอบโอ้โหอย่างตึงนะครับทุกคนแล้วจะหาคนไหนอะใช่ปะล่ะคิดดูดิครับท่านผู้ชมเขาจะหาใครล่ะครับคือแบบเออหลายคนเกินอะหาไม่ถูกอะอย่าลืมกิจกรรมทางช่องเรานะครับถ้าช่องผมถึง ห้าหมื่น subscribe เมื่อไหร่ผมแจกเพชรนะครับลืมไปกดติดตามมันด้วยนะครับเพื่อจะแบบให้มันขึ้นไวๆไงผมก็ ห้าพัน เพชรนะครับประมาณสิบรางวัลนะอย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนปักธงให้ดูนะครับเพื่อแบบท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่ามีสี่ธงเลยเหรองั้นเดี๋ยวลองปักธงให้ดูกันเลยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมตึงปะสี่ธงเลยอ่ะจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับใครที่อยากส่ง ไอ ดี แดหรือ ไอ ดี ปักธงนะครับผมแนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลยนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บสุ่มเพชรสุ่มไอดีท่าปักธงและของ rare ๆอีกมากมายนะครับนี่นะเว็บนี้เลยนะโอเคเกมผมบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้เขาแจกหนักจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือท่าปักธงหมวก F และของรางวัลอีกมากมายนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเราสามารถเลือกสุ่มได้เลยนะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเราต้องเติมเงินก่อนนะครับทางการเติมเงินก็ง่ายๆนะครับนี่ True Money Wallet แล้วก็ทางซองของขวัญนะผมแนะนำนะครับให้เติมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับมันจะเพิ่มโอกาส drop ของ rare เยอะขึ้นนะครับถ้าเติมเงินเสร็จแล้วเราก็ลงไปสุ่มกันเลยนะนี่นะครับครั้งแรกเราจะได้อะไรมาดูกันอุ้ยท่านผู้ชมดูดิคุ้มนะเราใช้ไปแค่สิบเครดิตเองครับแต่เราได้มาหนึ่งร้อยอ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมอุ้ยท่านผู้ชมไอ้ที่ปักธงผมว่าเรารีบไปดูกันในเกมดีกว่านะครับท่านผู้ชม ได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมส่วนใครที่อยากได้แบบผมก็นี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับห้องแรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้องนี้เราจะเจอใครบ้างโอ้โหโอ้โหเขาปักกันหมดแล้วผมมาผมก็ปักแล้วนะแต่แบบมันอัดไม่ติดไงผมก็เลยแบบเออเข้าใหม่ดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมปักไปแล้วเดี๋ยวผมมาแอบนะครับคือใครยังไม่รู้ไงว่าผมปักเห็นว่าท่านผู้ชมมันมีสี่ธงนะดูดีๆนะมันมันมีสี่ธงอะแต่ผมแบบมันบั๊กไงผมก็เลยแบบเอออัดไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเขาจะหาใครท่านผู้ชมดูดิงงปะล่ะโอ้ยคนนู้นยืนแอคอยู่แล้วท่านผู้ชมเสื้อขาวยืนแอคแล้วอะยืนแอคกับธงน้องพีนะครับเฮ้ยเอาไงเอาไงโอ้โหสี่ธงหาหากันแบบเอ้ยหาใครดีเฮ้ยเขามาแล้วนะท่านผู้ชมเขามาผมแล้วคนแบบผู้หญิงแบบเออนั่งหน้าธงแล้วว่าเอ้ยไปต่อยธงแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแบบหาไม่เจอดีว่าธงใครงงปะธงใครวะสี่ธงเลยเหรอมันเกินไปหรือเปล่าอ๋อยังวิ่งหาไม่เจอนะครับแบบมันเยอะเกินไงท่านผู้ชมมีคนถามแล้วใครปักโอ้โห ใครปักอะสี่ธงขนาดนี้แล้วใครปักอะเฮ้ยหาเจอปะน่ะ คือแบบผมปักอยู่ตรงนี้นี่นี่ให้หัวใจอยู่นี่เห็นปะวะเห็นปะเห็นผมปะ โอ้ดูดิหากันไม่เจอเอ้ยธงหายแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมีคนบอกว่ายืนงงในดงธงด้วยว่ะเอาเรื่องนะครับเอาไงดีท่านผู้ชมธงหายแล้วอะผมว่าเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็ปักธงแบบเออสี่มุมเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมามามาตรงนี้ดีกว่ายังไงดีนะครับแบบเอาเป็นมุมไหนเดียทุกคนแบบหันหลังชนกันปะผมว่าหันหลังชนกันก็ตึงนะเอาตรงไหนดีอะเอาแบบกลางเลยเหรอได้กลางก็ได้เอาดี เอาดีกลางเอาดีหันหลังชนกันเลยนะครับทุกคนเอาดีเอาดีแล้วก็ปักนะหนึ่งสองสาม
I'm just tryna.
นี่ท่านผู้ชมเป็นไงครับสี่ธงอย่างตึงแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ไปทีนึงโอ้โหผมบอกเลยตึงจัดเอาดิงงอะดิแต่งตัวบอทมาด้วยผมบอกเลยโอ้โหของจริงแต่งตัวบอทมาปักธงอะเอาหัวใจไปก่อนเฮ้ยเอาว่ะท่านผู้ชมคนนี้ก็แบบสนใจเราไงกล้ามท้องด้วยสายเติมเอาเรื่องอยู่นะครับคนนี้คือแบบของจริงนะโอ้โหดูดิหัวจิ้งจอกแล้วก็กล้ามทองแล้วก็รองเท้าหมีนะแล้วก็กางเกงเป็นในส่วนของไฮไลท์นะครับถือ Desert มาด้วยนะครับทุกคนโอ้โหนี่มันสายยิงหัวปะเนี่ยคนนี้อย่างตึงเสื้อขาวก็ act อย่างเดียวเลยนะครับเสื้อขาวแบบ act ธงอย่างเดียวเลยอะชุดขาวอะของจริงพี่ไข่ตุ๋นน่าจะเจอ เอฟ ซี นะครับทุกคนคนนั้นแบบยืนจ้องพี่ไข่ตุ๋นไหมครับพี่ว่าทุกคนแบบกลืนกินได้กลืนกินไปแล้วอะดูดียืนจ้องกันแบบเออไม่พงไม่พิมพ์ด้วยนะไข่ตุ๋นก็ให้หัวใจไปเลยนะครับแบบเขาไม่ขยับเลยอะเอ้ยเขาอยู่ปะเนี่ยอยู่เปล่าฮัลโหลเธออยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่เหรอเฮ้ยอะไรนะไม่ให้ใครแล้วเอ้าเขาพิมพ์อะไรกันตอนแรกโอ้ผมไม่เห็นไงเขาพิมพ์อะไรกันนะตอนแรกอะเขาถือว่าหัวใจที่พี่ไข่ตุ๋นให้ไปแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ใครแล้วเกินไปเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมมีคนถามถึงพี่ไข่ตุ๋นด้วยพี่ไข่ตุ๋นคนไหนเอาหาพี่ไข่ตุ๋นไม่เจอเฉยคือคนนี้นี่คนนี้ที่คลานอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมไปต่อยเรียกเขานะครับนี่นี่คนนี้คนนี้เธอคนนี้คนนี้นี่ไงคนนี้คนเธอคนนี้หัวจิ้งจอกแดงคนนี้นี่ผมต่อยอยู่เนี่ยคนนี้พี่ไข่ตุ๋นเดี๋ยวผมไปเรียกใหม่คนนี้คนนี้ตามมาตามมาคนนี้คนนี้คนนี้นี่เออนี่แหละพี่ไข่ตุ๋นปักธงให้เขาเห็นไปทีนะครับท่านผู้ชมนั่นพี่ไข่ตุ๋นเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นปักด้วยเออโอ้โหสี่ธงเลยก็มึนไปเลยสิครับโอ้โหปักทีก็ปักสี่ธงเลยนะก็แบบเจอ เอฟ ซี ไงครับห้องนี้ก็แบบนานหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะเจอ เอฟ ซี แบบเออผมว่าอยากแบบอัดคลิปกับ เอฟ ซี เผื่อเขามายืนยันตัวเองในช่องไงแบบเอ้ยพี่หนูเองนะหัวจิ้งจอกสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเออมันน่ารักดีนะครับเอาไปเลยหัวใจหนึ่งทีแบบคนน่ารักไง เอฟ ซี พี่ไข่ตุ๋นเอาละครับท่านผู้ชมผมว่าห้องนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราไปย้ายห้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอใหม่ห้องหน้านะห้องหน้าเดี๋ยวผมจะอัดตอนที่ผมแบบปักมาด้วยเลยห้องนี้มันผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะไว้เจอกันใหม่ห้องหน้านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่สองแล้วนะห้องนี้ไม่พลาดนะครับมีตอนปักแน่นอนโอ้โหมีคนเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวปักแล้วเราออกเออเขาดูไม่ทันหรอกปักแล้วออกแล้วใครมายืนอยู่วะหน้าใครวะหน้าอย่างตึงเลยชุดคือแบบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปแอบวิ่งไปแอบวิ่งไปแอบหลังเสาก่อนละกันเฮ้ยท่านผู้ชมกี่ธงอะสี่ธงยังเอ้ยยังนะครับสามน้องพีกำลังมานะเอาดิอีกธงนึงอีกธงนึงตรงไหนตรงไหน โหยอย่างตึงผมบอกเลยไปแอบหลังถังขยะดีกว่าปะหลังถังขยะจะเห็นธงปะวะเฮ้ยเห็นนะครับเออเห็นธงด้วยมาดิเห็นชื่อด้วยหาใครดีอะมีสี่ธงก็หาใครดีอะหาสักคนนะ โอ้โหปักเพิ่มอีกธงแล้วก็หนีเฮ้ยมีคนแบบมาหาผมเจอแล้วอ๋อไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้หาผมนะเขาไปยืนหลังถังขยะเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เนียนไปนะเอ้ยท่านผู้ชมคนนี้มากับแฟนด้วยดูดีผมไม่มีไงแบบผมเห็น เอฟ ซี บอกว่าพี่โอมครับเปิดตัวแฟนหน่อยได้ไหมพาแฟนไปเอ็กในโซนพาไปที่ไหนล่ะครับผมไม่มีแฟนนะก็แบบคือคนมันไม่มีใครอะครับไม่มีใครเอานะก็ทำใจหน่อยละกันนะครับหวานใจไม่มีผมมีแต่หวานเย็นนะเอาไปแทนได้ปะครับทุกคนเอาละครับคือแบบหากันมั่วแล้วตอนนี้คือแบบโอ้โหวิ่งหาเสื้อดำวิ่งหาท่านผู้ชมดูดิดูดิคนนั้นเสื้อไอ้ชุดสีดำวิ่งหาจัดโอ้โหหากันวุ่นนะผมบอกเลยวิ่งหากันดูดิท่านผู้ชมแบบมั่วมั่วเลยอะในโซนอะมั่วเลยอะดูดิคลามทองคนนั้นก็วิ่งหานะเดี๋ยวเราแบบไปเฉลยทีละนิดดีกว่าไปแอบดูนะเอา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 วิ่งตามธงเอาจะเอ็กธงจะเอ็กธงอุ้ยเอาอะเอ็กท่าใส่ตะมาว่ะทุกคนโอ้โหท่าต่อยใส่ตะมาก็ตึงเหมือนกันนะครับเหลือธงเดียวแล้วไงเหลือธงของพีธงเดียวแล้วเดี๋ยวพอธงพีหายเราจะไปรวมตัวแล้วปักธงกันนะครับ ยังไม่หายอะเอาไงดีอะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรวมตัวเลยใกล้จะหายแล้วแหละไม่นานอะเอาไงดีเอาไงดีใกล้จะหายแล้วนะเอาแล้วครับตอนนี้ธงของพีก็หายแล้วมาแบบชนหลังกันเลยชนหลังเหมือนเดิมเลยปักสีมุมเหมือนเดิมอีกคนนึงอีกคนนึงพี่ไก่ตุนโอเคพี่ไก่ตุนแต่งตัวเป็นกล้าเลยนะครับของจริงนะครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ชนหลังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นผมขอปักธงเลยนะ ก็เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมคือแบบอย่างตึงแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ไปเหมือนเดิมนะครับโคตรเท่ผมบอกเลยเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมตึงปะล่ะสี่ธงถ้าอยากรู้มูลค่าก็ลองตีเอาเองนะครับธงละกี่บาทก็น่าจะรู้กันนะครับคนเล่น Free Fire อ่ะขอ X หน่อยละกันนะครับทุกคนแบบเออห้องเมื่อกี้ไม่ได้ X ก็ขอ X หน่อยละกันนะครับขอกดทุกท่าเลยเออมาดิอย่างตึงผมบอกเลยสี่คนสี่ธงโอ้โหตึงจัดคือแบบตึงจัดโอ้โหพี่ไข่ตุ๋นแดงแกลนด้วยอ่ะแบบถ่ายแกลนแบบเอ็กเอ็กไปเลยอ่ะส่วนท่านผู้ชมที่แบบชอบคอนเทนต์อย่างนี้ที่ขอกันมาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่ชอบอ่ะเออแบบขอมาแล้วผมก็ทำให้ทุกคลิปนะแบบขออะไรมาผมก็ทำให้หมดนะครับคือแบบช่องนี้แบบตามใจท่านผู้ชมจริงๆนะครับมีคนบอก เอฟ ซี ด้วยโอ้โหขอบคุณครับไม่รู้ เอฟ ซี ใครน่าจะเป็น เอฟ ซี พี่ไข่ตุ๋นปะคือแบบท่านผู้ชมดูดิคนมามุงเต็มอะครับแบบไม่ออกเลยอะโซนนี้คือแบบไม่ออกเลยอะแบบพอปักตรงตั้งแต่ต้นโซนก็คือคนไม่ออกเลยนะครับแบบนานแค่ไหนก็ไม่ออกดูดิคนเต็มโซนนะท่านผู้ชมดูดิดูไปนะครับคือธงสวยเวลาสวยจัดเอ้ยมีคนให้หัวใจพี่ไข่ตุ๋นเต็มเลยแบบ เอฟ ซี พี่ไข่ตุ๋นเยอะนะครับทุกคนดูดิโอ้โหอย่างเยอะนะครับล้นหลามผมบอกเลยอยากมี เอฟ ซี แบบพี่ไข่ตุ๋นบ้างนะครับคือแบบเออแต่ผมก็เริ่มมีแล้วนะผมก็เห็นก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบติดตามกันนะเอาละครับท่านผู้ชมห้องนี้ก็แบบนานพอสมควรกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ห้องหน้ากันดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่สามกันแล้วนะครับก็ไวมากนะครับผ่านไปไวจัดผมบอกเลยนี่นะครับปักธงแล้วก็วิ่งไปแอบเลยครับรออะไรกันพีไปดิคนละมุมเลยคนละที่เลยเดี๋ยวผมไปแอบหลังถังขยะดีกว่าทุกคนหลังถังขยะเฮ้ยหลังรั้วมันเห็นปะวะ แต่โหหลังรั้วมันไม่เห็นธงเหรอเฮ้ยมันเห็นนะเห็นใช่ปะทุกคนเห็นอยู่แหละแชมป์แชมป์มากับผมแชมป์มากับผมแชมป์โอ้ยมีคนเห็นใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวไปทางหลังถังขยะหลังถังขยะหลังถังขยะดีกว่าเออชัดกว่าเยอะเห็นธงด้วยเอาดีมีคนเห็นผมสองคนนะก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับสองคนนี้ก็เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดูคนอื่นว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับทุกคนแบบคนที่เห็นก็ปล่อยเขาไปนะครับไม่เป็นไรนะคนนี้คือแบบมายืนหลังผมก็เห็นจริงปะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมเขาเป็น เอฟ ซี ใน YouTube นะครับเอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้โหเจอ เอฟ ซี ตัวเองเฉยเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าอยากเจอ เอฟ ซี ตัวเองบ้างขอบคุณมากนะครับอย่าลืมมาแสดงตัวตนนะครับน้องชายนี่ชื่อนี้เลยนะอย่าลืมมาแสดงตัวตนในช่องพี่ด้วยนะคลิปนี้อย่าลืมมาแสดงด้วยนะเออน้องได้ออกช่องแล้วอย่าลืมนะมาแสดงตัวตนด้วยเดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้ก็แล้วกันเขาบอกว่าเพิ่งดูคลิปแอบปักมาด้วยแล้วมาเจอผมทำคลิปโอ้โหโชคดีเกินน้องชายเป็นคนที่โชคดีมากนะครับโอ้น่ารักนะครับคนนี้น่ารักโอ้ดูดิทีมงานผมยังแอบอยู่เลยทุกคนเอาพี่ไก่ตุนวิ่งมาตรงนี้แล้วพี่ไก่ตุนแบบวิ่งพลาดเลยนะครับตอนนี้หายากไงแบบถ้าเราวิ่งพลาดนะเขาก็หาเราไม่เจอนะครับเขาก็คิดว่าเราเป็นคนที่หาเหมือนกันนะเอาละครับยังไงดีห้องนี้เจอ เอฟ ซี ตัวเองก็เขินๆหน่อยนะครับทุกคนคือแบบเออเพิ่งเคยเจอ เอฟ ซี ตัวเองอย่างเงี้ยผมโลกเลยอะเจอ เอฟ ซี ตัวเองอะครับแบบครั้งแรกไงแบบมาเจอแบบมาตอนทำคลิปพอดีอะผมไปรวมตัวก่อนนะครับ เอฟ ซี มานะครับทุกคนนะครับรวมตัวนะรวมตัวที่เดิมเลย มานะครับรวมตัวกันรวมตัว หลังชนกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนเอาดิก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นพวกเรานะครับที่ปักธงก็มาดิครับแก๊งปักธงก็มารวมตัวกันนะครับทุกคนมีคนไปสวัสดีพีด้วยโอ้โหพีมานี่เฮ้ยเขาบอกว่า เอฟ ซี อีกแล้ว เอฟ ซี ผมเอ้ยน่ารักขอบคุณมากนะครับโอ้โหมี เอฟ ซี สองคนเลยท่านผู้ชมพวกนี้มีคนบอกว่าเขาอยู่นี่ด้วยนะคนปักธงโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับหาเพิ่งเจอกันเหรอบอกว่าแก๊งเดิมเลยครับใช่ครับก็แบบเออพวกผมก็ทำคลิปกันบ่อยครับกับแก๊งเนี้ยผมว่าพีน่าจะบูตจะแตกหลุดแล้วแหละผมว่าเราปักธงกันเลยดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวเราปักธงกันก่อนนะพีมาค่อยปักใหม่ นี่นะครับเอ้ย เอ้า น้องพีมาพอดี พีมาพอดีนะครับ ทุกคน โอ้โห มาสายแล้วอ่ะ เอาใหม่เออ เอาปักไปละเป็นไรนะครับ พีก็ปักไปแล้วก็ไม่เป็นไร เอาใหม่ดีกว่าปะเอาใหม่สวยกว่าปามาปักใหม่นะครับ สี่ธงนะ นี่เป็นยังไง โอ้โห อย่างตึง ผมบอกเลยสี่ธงนี่ เออ มันต้องอย่างนี้เอาละครับห้องนี้ก็เจอ เอฟ ซี สองคนนี่คนนี้นะครับ เอฟ ซี ผม โอ้โห น่ารักมากเลย คือแบบขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามจำผมได้ด้วยแบบ เอฟ ซี ใน YouTube แสดงว่าของจริงคนเนี้ย เฮ้ยเขาบอกว่าพี่อะไรครับ มีอะไรครับน้องชาย เอาหัวใจไว้ก่อน มีอะไรครับ พี่ขอให้ทำอะไรหรือเปล่า ขอมาจัดไปนะครับ ผมบอกเลยช่วงนี้ตามใจ เอฟ ซี ผมบอกเลย มีอะไรน้องชาย พิมพ์อยู่หรอ ปักเรียงหน่อย โอเคได้นะครับ เขาบอกว่าปักเรียงแถวนะครับ เออ ได้ได้ปักเรียงแถวใช่ป่ะเรียงหน้า เอ้ยไม่ใช่เรียงแถวเรียงหน้ากระดาน เออ ผมพูดผิดนะ นะครับ ทุกคนขอเรียงหน้ากระดานหน่อยได้ไหมครับ เอฟ ซี ผมขอไง ขอให้เขาหน่อย เออ เรียงให้เขาหน่อย แบบห่างๆกันหน่อย ห่างๆกันหน่อย มันจะได้ไม่บังชื่อธง มันจะได้สวยนะครับ ทีน่าจะแบบ เอ้ย แคปแหละ แบบ เอ้ย เจอปักธงสี่คนอะไรเงี้ยเอ้ย ตึงนะ ตึงนะ นี่นะครับ ดูไว้นะครับ ใครที่เจอผมก็ขอได้อย่างนี้เลยนะ ใครที่อยากให้ผมปักตรงไหนหรือว่าปักล้อมก็ได้นะครับ ขอมาให้เขาจัดไปเลยนะครับ ทำให้หมดนะ แต่อยากขอไอดีผมพอขออย่างเดียว อยากขอไอดีผมนะ มันไม่ได้นะอย่างนั้นนะเล่นนะครับ มานะครับ ก็ปักให้ เอฟ ซี เลยนะ นี่เป็นไงท่านผู้ชมตึงปะปักเพื่อ เอฟ ซี เลยอะดูดิอย่างตึงเออเขาแบบทำความเคารพได้ขอบคุณครับเอาหัวใจไปทีนึงโอ้โหน่ารักจัดเลยคนเนี้ยโอ้โหให้หัวใจผมคืนได้ท่านผู้ชมดูดิโหน่ารักมากนะครับห้องนี้คือแบบน่ารักจริงๆโอ้โหท่านผู้ชมดูดิธงไม่บังกันสวยมากเลยอะขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับยินดีนะครับลืมมาแสดงตัวตนด้วยนะครับงั้นเราไปเจอกันใหม่ห้องหน้าดีกว่านะครับท่านผู้ชมห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่ห้องหน้าครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับห้องที่สี่เป็นห้องสุดท้ายกันแล้วนะครับห้องนี้เอายังไงดีเราจะแบบส่งคนไปแอบบ้างดีกว่าไม่ใช่ดีส่งคนไปแอคนะครับเดี๋ยวเราจะส่งคนไปแอคคนหนึ่งนั่นก็คือน้องแชมป์นะครับเดี๋ยวเราให้น้องแชมป์ไปแอคนะเออให้น้องแชมป์แบบล่อตีนไงแบบไปแอคล่อตีนถ้าแบบมีคนมาแอค ใส่น้องแชมป์เราก็จะแบบไปปักธงใส่เขาเลยนะครับไอ้แบบนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าไงอะถ้ามีคนมาแบบตรงไปตรงนั้นเลยน้องแชมป์ไปตรงนั้นเลยถ้ามีคนแบบไปแอคใส่น้องแชมป์นะเดี๋ยวเราจะแบบไปเลยเออเอาดิน้องแชมป์เอาไงเปิดด้วยท่าไหนเปิดด้วยท่าไหนมาดูกันนะครับมาแอบดูกันท่าไหนมาดูกันนะครับว่าน้องแชมป์จะเปิดด้วยท่าไหนยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดโอ้โหเปิดด้วยถ่ายแกลนเลยโอ้โหเกินไปตึงจัดเปิดด้วยถ่ายแกลนเลยนะครับทุกคน ถ่ายย้ำไปอีกรอบนึงโอ้โหโอ้ยมีคนสนใจแล้วว่าถ่ายแกลนแล้วโอ้โหแอคมังกรฟ้าไปเลยนะครับตอนนี้อย่างตึงผมบอกเลยมีคนมามุงแล้วว่าสองคนนะคือแบบท่าเดียวก็แบบมีคนมามุงแล้วอีสามคนแล้วเขากดขำเลยนะครับอย่างปั่นผมบอกเลยโอ้โหว่า เอ็ม พี สี่สิบ ว่าน้องแชมป์บอก เอ็ม พี สี่สิบ อย่างตึงผมบอกเลยของจริงมีคนบอกว่า rank Grand ด้วยนะครับโอ้โห rank Grand ไม่พอดิคนนี้มันมีปักธงด้วยอะมันตึงจัดอะ rank Grand แล้วก็โอ้ถ่ายโชยไปอีกทีเออแบบมีคนมามุงทุกคนดูดิคนมุงอย่างเยอะเลยแล้วคิดดูดิถ้าพวกผมวิ่งไปแล้วก็ปักธงอะคือแบบมันจะยังไงอะตึงปะล่ะคนหวัดดีกันด้วยโอ้โหอย่างตึงผมบอกเลยห้องนี้คือแบบของจริงนะครับทุกคนนี่พี่ไก่ตุนถ่ายแกลนด้วยแต่ไก่ไม่เห็นไงแอบอยู่หลังเสาพี่ไก่ตุนบอกผมก็แกลนนะครับไม่ใช่แกลนคนเดียว แต่มันก็ยังไม่มีคนแอคเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตกรอเวลาไปเลยนะข้ามเวลาไปหน่อยแบบเออทำให้มันเร็วกว่านี้หน่อยมีคนมาแอคไงคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีคนมามุงเต็มเลยนะดูดิเอาไงกันดีครับทุกคนแบบไม่มีคนมาแอคเลยอ่ะงั้นผมว่าเราวิ่งไปเลยดีกว่ามีคนตีหัวแล้วว่าเราวิ่งไปปักธงเลยดีกว่าท่านผู้ชมไปไปวิ่งมาเลยนะครับทุกคนมามามาไปไปไปเดินเดินมาเดินมาแล้วผมจะกระซิบทำไมโอ้โหผมก็เออเกินไปหรือเปล่าเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเรียงแถวกันเลยนะครับท่านผู้ชมตาได้คือเท้าหัวใจก่อนนะนี่เออให้หัวใจไปก่อนมาดิเขายังไม่รู้นะครับว่าเรามีปักธงห้องนี้ยังไม่รู้นะอาจจะเรียงแถวก็ได้ก็คือแบบนานแล้วผมพูดแค่นั้นแหละลืมนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้อย่าลืมไปเช็คชื่อกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเช็คชื่อเวลานี้เลยนะคนที่ยังไม่กดไลค์ก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถึง ห้าหมื่น sub เมื่อไหร่ผมจะแจกเพชรนะเอาละครับท่านผู้ชมผมว่าเราปักธงกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับปักเลยนะ
I'm just tryna blowing on my phone. Yeah, I'm doing
นี่เป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหสี่ธงเลยคิดว่ามีธงเดียวหรือเปล่าหรือว่าคิดว่ามีแค่ rank Grand เป็นยังไงบ้างอย่างตึงผมบอกเลยน้องๆก็โดนตีหัวใหญ่กันไปแล้วนะครับใครเป็นคนซนตีน้องๆเนี่ยโอ้โหจบละตึงจัดผมบอกเลยแก๊งเนี้ยตึงจริงๆนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบปักธงแล้วแอบอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับคือแบบช่องผมก็ สองหมื่น sub แล้วอ่ะอีกแค่แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถึงจะถึง ห้าหมื่น sub อ่ะท่านผู้ชมช่วยๆกันหน่อยนะครับถึงเมื่อไหร่ผมก็แจกจริงๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ